เลยเด้อ หาแนวแซ่บอย่างเดียวครับ
เบิดคำสิบอก
นี่แบบบ้านๆ
งัวงัว
ครับนี่ครับเนี่ย <laughs> ลง TikTok เอาหมกติ้นลง TikTok
ใครบอก เอา
ผม
คนละข้อ
คนละคน คนละคนอะไรวะ
คนนึงนี่คนนึงสี่คน
อร่อยใคร
แซ่บพี่น้องมาเด้อ โอ้ยตำส้มตำครับ
มาพี่
อ้าวพี่
มาดิ
ข้าวหมดแล้ว
เอาไหมเลย เอาไหม
ตอนนี้เอาซื้อมาน้อยโพด
เอาเลยเอาเลยเอาเลยส้มตำ
เอาดู
ตอนนี้เอาซื้อมาน้อย
เอาเลย
อร่อย ทำมาเองอ่ะ
ส้มตำเขาก็แยกน้ำมากไง
ซื้อมาคลุกเอา
อยู่มากคุกออก คือน้อยผม เลยกินแบบบานๆใส่ใบตองแล้ว
อืมพอได้อยู่
อย่างนี้เนาะ
อืม
เอาเลยครับเลย
เห็นไปตัดใบตองคิดว่าสิมาหมกอีหยัง เลยได้มาเทลงส้มตำ
มันเจ้าบ่ที่เยอะแต่ว่าส่วนมากที่ยังใส่ใบตอง กินแล้วเพิ่นวางแกกินแล้วจีใบตองนะเพิ่น ลูกอยู่ห้องลานครับแต่พอห้องลาน
มีหลายอยู่ มีอันโยนลงมาหลายอยู่
นู่นลงเลย
อืม
พลัง นี่ที่ต้อง
มันมักกินเผ็ดเนาะมันโยนลูกโดดไว้เครือกบมัน
เนื้อ ทำไปนะ
เครือมันกบ อะไรใหญ่ๆเนี่ยเล็กๆไม่มีหรอ
ใช่เอาเลย
ใหญ่ๆไม่ไหว ตัวนี้ไม่ดีเนี่ย
กบ
เหนียว
พริกสามจีนวยลิ้นเหงื่อแตกเหงื่อแต้นข่อยนั่งหัวหัว
นี่มันเป็นที่ขาวๆของมันนี่
คือขาวบ้านเฮาละเขาแกงแค่
อืม
นี่เจียนแซ่บว่ะ เจ้าคือมายามนี้ เบิดเข้าสิบ่
เป็นยังบ่ เป็นยังแล้วเนาะ
ผมขับรถเนี่ย
ฮะ
คนขับรถ
เบิดคำสิบอกเลยมายามคนกินข้าว
มาหยังคนนั่งกินข้าว นั่งแซ่บๆนะ บ่แม่นนั่งเล่นโบกได้เพราะสิแล่นออก <laughs> นั่งกินข้าว แล้วแล่นตรงก็หาพ่อ
เราพ่อแนมมาเห็นเอา
เห็น
ฮะเราพ่อแนมมาเอาไอ้พวกหาเนี่ยมันมานั่งกินข้าวอะไรตรงนี้
มันเหรอ
ฮะ
บักอ้วนคือ
เล่นครับ
อะไรอยู่
ไข่
เขายังงามอยู่เจ้า เต็มนะเต็มมันกองหนารถเจ้า
กล้องเขาอะรถบ่มีกล้องหรอก
แม่นแม่น รถบอกผมยาว
ยาวบินมา
ถ้าแบบนี้นะ เหมือนปลาซ็อกเกอร์เลย เวลาเหลือแต่หัวคือปลา
ซ้อมใหม่ไปกินไหนซ้อมใหม่ไม่เห็น
เออไม่ ไปกินหมู
ตัวใหม่ของเข้ามา
เรื่องเราไปกินของเก่า
มากินด้วยนะ มาแล้วแม่ไม่มา
แม่โกหก
ถามแม่แล้วแม่บอกไม่มา
ปลาตะโหลดเรืองรถ
อืม
ปลาตะโหลดเรืองรถ รถรถ
โอ้ยไม่ไหวแล้วจุกว่า
แกงหน่อไม้ใส่แรกแดกพี่น้อง
แตกเปล่าเนี่ยฮะ ไม่แตกเหรอ
แตกว่ะ
แตกเหรอ น้ำตัวนี้ไหลมา ไม่แตกเนี่ยต้มมาม่าอยู่แตกได้ไง
โอ้ยไม่ไหวจุกแล้ว
เก็บเลย ไงแล้วตอนนี้ก่อนเก็บเอง
โอ้ยจุกจุก
หมดเลย นี่นิดเดียวนี่ปิ๊ก
ได้ได้หมดได้ท้องใหญ่ๆได้ โอ้ยสักปูเลย
อันนี้ไม่เอานี่ พอแล้วอ่ะ
ไม่ชอบกินเพื่อมันเค็ม ปูมันเค็มพี่ไม่เคยกิน มันเหมือนปูนา แอนหัวด้วยพี่น้องสุดท้าย
สุดยอดโตเลยเนาะ
เล็กกันสิบอก
มันเอาไว้กินมื้อแรกอีก
เฮ้ยกินได้ จะได้แล้วไว้ แต่ก็ห่อกินไปกินแรงกันเลย
อยู่ห้อง
ไม่น้อยแล้วนั่น
กินอยู่ห้องได้ ตักมาเพื่อเรายังว่าเราเอายำแรกนะ แต่ว่าเราเอา
แซ่บแซ่บ
ตั้งแต่บ่ทันเลิกงานอยู่คันเขาให้ พาไปเบิ่งรถก็สิไปเบิ่งรถแต่บ่ได้มา
ที่ข่อย บ่กินน้ำเจ้าหลายเป็นหยังตรงนี้บ่
ว่า
แต่ใส่ปลาขา
เออว่าลืมข้าวไป
ข่อยซิมก็ไปข่อย ข่อยสิว่าจั่งใดว่าก็เลย กินน้ำเหล้าก็
อ๋อเออแม่นความ
ว่ากะซั่น ข่อยใส่เบิดแล้วลูกโดดนี่เบิด ข่อยสดเบิดเจ้าบ่ได้เมื่อเนี่ย
เมียเราใส่ทั้งผักขาใส่ทั้ง
อีเจ้าบ่ได้เมื่อนี่
โอ้ยเออลืมคิดไป
แซ่บ ข่อยนำเลยน่ะข่อยแซ่บแต่ว่ามันแห่งมี
มันมีผักขา
มีปากกาข่อยเลย เบรก
ว่าอยู่ นี่ที่จำคำเดียว
แยะ
มองข้ามาแยะแม่บอกมาแยะเลยแยะเลยแม่มาไม่มาแล้ว แม่บอกมามา มองข้ามาแยะเลยแม่มาไม่มาแล้ว
นี่เลี้ยงหน่อย
วันนี้มาไปไหน
เออ
ป้าเย่แล้วเหรอ
ป้าแยะแล้วไม่มา
ไม่มาเหรอ ป้าเย่แล้วไม่มา มาไง
เออ
วันอาทิตย์ไม่มา
ไม่มาป้าแยะแล้วไม่มา
เนี่ยเราเนาะ
เนาะ
มันเรา ปั่นฟรีคิกได้บ่
ตำรวจก็สิให้เราอยู่มั้งถ้าพาไป เนาะ พาไป จองรถ ว่าคัน
ตำรวจบ่ให้ ไปจองนำเขาน่ะคนที่ไปจองนำเขาน่ะเขา ให้คนพาไปจอง
เออ ว่าแม่เราเคยออกรถอีซูซุเขาเลยพาไปเต้นที่แม่ออก
นั่นแหละ
ไปจองรถ
คนที่พาไปนั่น คนที่เขาขายให้เขาจะมีให้ 3,000 หรือ 5,000
อ๋อ คุณพ่อแต่เราไปที่
แบบนี้เนี่ย
คันแม่เราโบล่างานไปง่ายๆเนาะ คันบ่มีหมองเนาะ
โอ้ยเราขาดวันอาทิตย์ก่อนก็บ่สั่งอยู่
ขนาดบ่ได้เฮ็ดโอมยังจมหัวอยู่
วันอาทิตย์แล้วมันได้เท่าไหร่ล่ะเจ้าว่า
เนาะ
เราบ่ยอมไปกัน นั่นแหละ เมื่อได้ สดๆอ่ะ แต่บ่กินแบบนี้อร่อยเนาะ
มาตี้อร่อยไหม ฮะ อร่อย
ไป แซ่บ โอ้ปูเข้ม กระดูกพูนโจโก้วะ